안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน แล้วก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาอัปเดตนะครับเรื่องของยอดสตรีม JungKook นั่นเองกับเพลง Seven นะครับเพลงน้องเจ็ดที่หลายๆคนชื่นชอบแล้วก็ฮิตกันมากๆฮอตสุดๆ เป็นกระแสไวรัลแบบว่าปังปังปังเลยนะครับและก็ปังมากจริงๆ เพราะว่าในตอนนี้นะครับถล่ม Spotify แบบแรงแรงแล้วก็แรงมากๆ JungKook เนี่ยเปิดตัวมาด้วยเพลง Seven นะครับก็คืออลังการตั้งแต่วันแรกเลยกระแสมาดีสุดๆ ทั้ง เอ็ม วี นะครับที่เจ๋งมากๆ แล้วก็ทั้งตัวเพลงที่ติดหูรวมไปถึงกระแสของ JungKook ที่แรงสุดๆเลยนะครับล่าสุดในตอนนี้นั้น Seven จาก JungKook เนี่ยสามารถที่จะทำยอดสตรีมบน Spotify เนี่ยทะลุ เก้าร้อย ล้านสตรีมมิ่งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และน้อง Seven เนี่ยก็ทุบอีกแล้วเร็วสุดในประวัติศาสตร์ของ Spotify กันไปเลย และที่สำคัญเนี่ยสร้างสถิติใหม่ขึ้นมานะครับทำลายสถิติก่อนหน้านี้นะครับของ Miley Cyrus ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับเพลง Flowers นั่นเอง จากที่ทำได้เร็วที่สุด เก้าสิบสาม วันนะครับ JungKook กับ Seven นั้นทุบสถิติ เก้าร้อย ล้านสตรีมบน Spotify ใช้เวลาเพียงแค่ เก้าสิบสอง วันเท่านั้น ทำได้เร็วกว่า หนึ่ง วันนะครับ สร้างสถิติขึ้นมาแบบฉิวเฉียดเลย เป็นอะไรที่ทำให้อาร์มี่นั้นเนี่ยดีใจมากๆ JungKook กับ Seven เนี่ยคือปังของจริง เพลงปล่อยมาเนี่ยได้ประมาณแค่ สาม เดือนเท่านั้น แต่ว่าสร้างยอดสตรีมทะลุ เก้าร้อย ล้านสตรีมไปแล้วในตอนนี้นะครับ สถิติแรงเกินแรงไปโหดมากๆเลยนะครับ ใครที่ชอบเพลงน้อง Seven กันบ้างก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่าฟังบ่อยกันขนาดไหน เพราะว่าจะต้องเป็นหนึ่งในสถิตินี้แน่นอนนะครับ คลิปนี้เราไว้อัปเดตเพียงเท่านี้ครับทุกคนกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องเราไว้ด้วย สวัสดีครับ อันยอง